สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากิน หอยที่หากินยาก อันนี้คือหอยเดื่อนะคะ ทุกคน หรือว่าบางที่ก็เรียกว่าหอยเลื่อยนะคะ กินกับ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดตำเอง น้ำจิ้มแจ่ว อันนี้ลวกแล้วนะคะทุกคน ซื้อมาจากลาว กินครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลองกินกัน เขาบอกว่าตรงท้ายๆมันจะขม เดี๋ยวออกก่อน ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ข้าวเหนียว ขมนิดๆ แต่ตรงหัวมันนี่ก็ขมนะคะ มีความขมนิดๆ แซ่บ คนขายบอกว่าหอยเดื่อนี่ไม่ได้อยู่ในน้ำนะคะทุกคน เขาอยู่ตามต้นไม้แล้วก็ อยู่ในดิน อยู่ในป่า โอ้โห ตัวใหญ่จริงๆ น้ำจิ้มตำเองแซ่บมาก ชิมบ่ มา มา
เลยจ้า
มีตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
เขาก็ตัวใหญ่ อันนี้ซื้อมาจากฝั่งลาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อไปเที่ยวอุบล เบิ่งสองโตทำ นี่ค่ะ สองตัวเท่ากับมือเลย ก็มีอันน้อยอันใหญ่
กินแม่
ยำกึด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 นะ
รสชาติไม่เหมือนหอย อุ๊ย อู้ ตัวใหญ่หล่นไปแล้วเมื่อกี้ รสชาติไม่เหมือนหอย ไม่เหมือนหอยเชอรี่ ไม่เหมือนหอยนานะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะขมๆ แล้วก็กรอบๆ ตัวใหญ่ไม่ค่อยขม ตัวเล็กขมขม ลื่น มันจะเป็นเมือกๆนะคะทุกคน ยังไงล่ะ <laughs> แซ่บอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับเมนูหอยเดื่อนะคะ เป็นหอยที่หากินยากนะคะนี่ เพชรบูรณ์ไม่มีแน่นอนค่ะ อันนี้เหลือไว้ให้น้องสาวชิมตัวเล็กๆ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย